สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ กับโครงการเตรียมสวนก่อนเกษียณของผมที่บ้านทุ่งมน ตำบลบ้านไผ่ อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดโมงครึ่ง แดดกำลังออกนะครับ หลังจากที่ฝนตกได้เป็น สองสาม อาทิตย์แล้ว ต้นไม้ใบหญ้าก็กลับมามีชีวิตชีวานะครับ โดยเฉพาะต้นจานหรือต้นทองกวาวของผม ตอนนี้ก็ แตกดอก โอ้ยไม่ใช่นะครับ แตกใบสะพรั่งเลยนะครับ น้ำก็เต็มคลองนะครับ เป็นน้ำที่มาจากหมู่บ้าน น้ำก็ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นน้ำดำๆอยู่ ก่อนหน้านั้นนะครับ ที่ฝนตกมาใหม่ๆ ปลาก็ตายเยอะเหมือนกันนะครับ เป็นปลาตะเพียน นะครับ พอโดนน้ำน้ำเสียนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยว พืช พืชน้ำก็คงเกิดขึ้นนะครับ ผักบุ้งผักกระเฉด เดี๋ยวก็คงเต็มคลองนะครับ สำหรับ ที่ที่สำหรับบริเวณที่จะทำนานะครับ รถไถก็ลงไถไม่ได้นะครับ เพราะมีน้ำเต็มเลยนะครับ ดูว่าจะทำอะไรได้ไหม ถ้าเกิดฝนยังตกแบบนี้อยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดู ความเขียวของต้นไม้ผมนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดนะครับ เพราะว่าแล้งนานเหลือเกิน แล้งน่าจะ ครึ่งปีได้นะครับ ตั้งแต่เกี่ยวข้าว ฝนไม่ตกสักทีนะครับ ต้นไม้ฝั่งขวานี่ก็เป็นไม้ป่านะครับ ก็เริ่มติดแล้วนะครับ ติดก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ก่อนหน้านั้นผมดูว่าเขา น่าจะตายเยอะนะครับ แต่พอโดนฝนก็มีแตกใบขึ้นมานะครับ วันนี้ผมก็เอาต้น ทองกวาวต้นจานนะครับ ก็มาปลูกประมาณ ยี่สิบ ต้นนะครับ สภาพเขียวมากเลย ต้นไม้นะครับ วันนี้พามาดูความเขียว ติดก็เยอะอยู่นะครับ คิดว่าฝนมาปีนี้นะครับ สภาพต้นไม้ผมน่าจะโอเคแล้ว ต้นมะฮอกกานีก็ต้นโตนะครับนี่ ผมก็ตัดแต่งกิ่งเท่าที่สามารถตัดถึงนะครับ ด้านขวานี่จะเป็นพวกมะฮอกกานีมะค่าโมง ประดู่นะครับ มะฮอกกานี มะฮอกกานีก็ตายก็มีนะครับ อันนี้ ต้นนี้ก็ตายแล้วนะครับ ต้นไหนตายผมก็เอาต้นจานหรือต้นทองกวาวมาปลูกนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือเป็นต้นกระพี้จั่นนะครับ กระพี้จั่นนี่ผมซื้อเป็นไม้ล้อมมานะครับ ก็ปลูกพร้อมกับปลูกสวนครั้งแรกเลย นะครับ ก็ถือว่าทนแรงนะครับ กระพี้จั่นนี่เป็นไม้ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน นะครับ เป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ ส่วนใหญ่คนนิยมทำเป็นไม้ล้อมไม้ประดับนะครับ เนื้อไม้นี่ถือว่าเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ ฝั่งขวาต้นไม้ที่ตายผมก็ปลูกต้นจานเพิ่มเติมนะครับ ฝั่งนี้น่าจะปลูกประมาณสักสี่ห้าต้น ต้นจาน อันนี้ต้นสะเหลาหรือเปล่าหรือต้นอินทนิลนะครับ อันนี้เป็นดอก เป็นดอกแล้วก็มีลูกแล้วนะครับ เดี๋ยว แวบมาดูตรงนี้นิดนึง อันนี้ต้นพยุงหรือเปล่าเนี่ย ตายนะครับ ต้นพยุง แรงตายหรือเปล่า อ้าว ยังไม่ตายนะครับ ยังมีเขียวๆอยู่ ได้รุ้นได้รุ้นนะครับ อันนี้ก็ลงทองกวาวต้นหนึ่งฝั่งนี้นะครับ ส่วนต้นไม้ที่อยู่ริมบ่อของผมนะครับ ต้นสูงๆก็จะเป็นต้นทองกวาวนะครับ ดอกสีเหลืองๆนั้นก็จะเป็นต้นทองอุไร นะครับ ส่วนต้นเล็กๆที่ผมปลูกปลายปีที่แล้วต้นทองกวาวนะครับ ติดทุกต้นเลย นะครับ ใบอ่อนๆเขียวๆสวยๆนี้คือต้นชงโคนะครับ ก็ถือว่าทนแรงนะครับ อันนี้เป็นชงโคฮอลแลนด์นะครับ เขาจะไม่มีลูกนะครับ มีแต่ดอกนะครับ ถ้าต้องการที่จะ ขยายพันธุ์ก็คือต้อง ตอนอย่างเดียวนะครับ ส่วนน้ำในบ่อก็เต็มแล้วนะครับ เต็มเอียดเลย นะครับ น้ำโอวัลตินของผม เอารถ เอารถกระบะเข้ามานะครับวันนี้ ยังไม่รู้ว่าจะออกได้ไหม เมื่อคืนก็มีฝนตกลงมาบ้างนะครับ เมื่อคืนลองขับดูล้อฟรีเลยนะครับ รถกระบะ ผมยังไม่ได้ลง หินนะครับ ก็รอดูสักระยะก่อนนะครับ มะพร้าวที่ปลูกไว้ก็ตายสองต้นนะครับ ช่วงที่เป็น แล้งจัดๆนะครับ มะพร้าวก็ไปเลยสองต้น น่าเสียดายนะครับ ก็กำลังสวย ทองกวาวที่ปลูกไว้ นะครับ บริเวณนี้ก็ ตายสองต้นนะครับ ผมก็ปลูกเพิ่มอีกสองต้น อันนี้เป็นต้น เบาบับนะครับ หรือต้นมหาสมบัติ ยังเหลืออยู่สี่ต้นนะครับ ดูไหม ดูดูว่าเขาจะโตเหมือน ที่ ดูในเฟซหรือว่าดูในสารคดีหรือเปล่านะครับ แต่ดูแล้วต้นเขาไม่อวบเท่าไหร่ นะครับ อันนี้เป็นต้นมหาสมบัติ ต้องดูอีกระยะหนึ่งนะครับ ลักษณะเหมือนต้นนุ่นเลยนะครับ ใบ อันนี้เป็น พื้นที่ระหว่างสอง สองบ่อนะครับ บ่อเล็กกับบ่อใหญ่ บ่อเล็กก็น้ำเต็มหมดแล้วนะครับ ต้นไม้สภาพโอเคนะครับ สวย ใจชื้นนะครับ ดีใจที่ต้นไม้ยังเหลืออยู่ ก็คงได้ซ่อมอยู่ แต่ก็คงไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่มะพร้าวผมนี่สิ ไปแล้ว สองต้นนะครับ ผมต้องหามาปลูกอีก สองสามต้นนะครับ ที่ตายไป เป็นมะพร้าว พันธุ์พื้นบ้านนะครับ เป็นมะพร้าวสูง เน้นเอาวิวนะครับ บริเวณตรงนี้ สำหรับสวนตรงนี้นี่ผมตั้งใจที่จะทำเป็นสวนป่านะครับ ก็ทำมาได้แล้วสี่ปี ก็ต้นไม้ก็ทยอยปลูกนะครับ ตั้งแต่ปีแรก จนถึงปัจจุบันนี้ผมก็ยังปลูกอยู่นะครับ ส่วนใหญ่ปลูกปีแรกนี่ก็จะตายนะครับ ไม้ป่านะครับ ปลูกคละๆโดยเฉพาะยางนาตรงนี้ปลูกไม่ได้เลยนะครับ พอหน้าแล้งนี่ก็แล้งแบบ แล้งแบบชนิดนี่ ต้นอะไรก็เอาไม่อยู่นะครับ ก็ มารู้ ว่าดินของตัวเองแล้วก็พื้นที่ของตัวเองแล้วก็เวลา ในการทำของตัวเอง เหมาะกับต้นอะไรนะครับ ก็ลงตัวที่ต้นทองกวาวนะครับ สำหรับผมนะครับสวนผม ต้นไม้ที่ผมปลูกผมใช้คำว่าเป็นกระดูก หรือว่าเป็นโครงสร้างของ ของสวนผมตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นต้นจานทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ผมปลูกไว้เป็น เป็นเมนหลักเลยนะครับ แม้กระทั่งร่องที่ผม ยกขุดเป็นร่องน้ำนี่ผมก็ปลูกต้นจานนะครับ ต้นมะพร้าวผมตายเกือบหมดเลยปลูกปีที่แล้ว ต้นจานผมก็จะปลูกระยะห่างหกเมตรนะครับ ปลูกปลายปีที่แล้วก็เหลือทุกต้นนะครับต้นจาน ผมก็ ตัดสินใจเลือกเป็นต้นจานหรือต้นทองกวาว เป็นเป็นพืชโครงสร้างของสวนผมนะครับ ไม่รู้ว่าตรรกะผมถูกหรือเปล่านะครับเพราะว่าประโยชน์ของต้นทองกวาวก็คือ เขาเป็นไม้ล้อมนะครับเป็นไม้ประดับ ไม่ได้ใช้เนื้อใช้อะไรนะครับเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับต้นทองกวาว นะครับ ก็ คงไม่ผิดหรอกนะครับ ในความคิดผมนะ ในมุมว่า เอาต้นทองกวาวเป็นโครงสร้างก็เพราะว่า หนึ่งผมไม่มีเวลาที่จะมาได้ ดูแลได้รดน้ำนะครับ แล้วก็สองนะครับ ดินของผมเป็นดินเค็มนะครับ เป็น บ้านผมเรียกว่าดินเอียดนะครับ ก็คือ หน้าแล้งนี่ก็แล้งจัดเลยแล้วก็ หญ้าก็ไม่เกิดนะครับนะเห็นไหมครับตรงบริเวณตรงนั้นก็จะ ถ้าเป็นหน้าแล้งก็จะมี สาเกลือขึ้นมาขาวๆนะครับ ปลูกต้นอะไรก็ไม่ติด ขนาดกระถินเทพาว่าชอบดินเค็มก็ ก็ยังไม่โตเท่าไหร่ โตเป็นบางต้นนะครับ แต่ต้นแต่ต้นทองกวาวที่ปลูกไว้นี่ ปลูกไว้ร่องละ น่าจะหกเจ็ดต้นนะครับ ก็ติดทุกต้นนะครับ ผมซื้อมาต้นละสิบบาทเองนะครับ ต้นเล็กๆ ปลูกปีที่แล้ว ตัวนี้เขาโดนฝนเขาก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คงยึดตาม สภาพดิน ยึดตามเวลาที่มีนะครับ ว่าเราไม่ได้มาดูแลรักษาเขา นะครับ ส่วนต้นไม้อื่น ถ้าผมมีเวลาได้มารดน้ำหรือว่า ใส่ปุ๋ยอะไรดี เขาก็คงไม่ตายหรอกนะครับ ก็เลย ก็เลยต้องเลือกนิดนึง ไม่ใช่เลือกนิดนึง เอาต้นที่เหมาะสมกับพื้นที่และก็เวลาของเรา นะครับ ผมจะกลับมานี่ ช่วงนี้ สองสาม อาทิตย์ค่อยได้กลับมานะครับ หญ้านี่รกเลย ยังไม่มีคนมาตัดหญ้า อันนี้เป็นต้น อินทนิลนะครับ ออกดอกแล้วนะครับ ดอกสีม่วง สวยนะครับ อินทนิล เห็นแล้วชื่นใจนะครับ ดอกปีนี้ก็น่าจะเริ่ม เริ่มมีแล้วล่ะนะครับ ปีหน้าดอกก็คงจะเต็มนะครับ ผมพยายามที่จะทำอุโมงค์ต้นไม้รอบสวนผม นะครับ เพื่อจะเป็นร่มเงาในการเดินนะครับ ก็ความกว้างของอุโมงค์ผมก็อยู่ที่ประมาณสักสองเมตรได้ นะอย่างตรงนี้นะครับ สวยมากเลย อันนี้เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ หลักๆก็เป็นต้นพยุงนะครับ ต้นพยุงถือว่าตรงนี้ติดดีนะครับ ก็จะมี ต้นอะไร ต้นยูคาลิปตัสของพี่สาวที่ปลูกไว้ก่อนนะครับ ผมก็เอาพยุงมาปลูก ก็สภาพโอเคนะครับ ถือว่าติด น้ำในร่องของผมก็เต็มหมดแล้วนะครับ มะพร้าวก็มีเหลือ หลอมแหลมนะครับ ไม่น่าจะเหลือถึง สิบต้นหรอกมั้งเนี่ย ผมลงทั้งหมด ร่องละ แปด แถวละแปด ทั้งหมดสามสิบสองต้นนะครับ น่าจะเหลือไม่ถึง ห้าหกต้นหรอกนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเอามาปลูกอีกไหมนะครับ สงสารเขา ช่วงแล้งก็แล้งจัดเลยนะครับ อันนี้เป็นมะพร้าวที่เพื่อนเอาให้นะครับ มะพร้าวน้ำหอมเพื่อนปลูกที่บ้านนี่แหละนะครับ เขากินไม่หมด เขาก็เลยชำไว้ เพื่อนก็เลยว่าอย่าปลูก เอ้ย ก็เลยบอกเพื่อนว่าอย่าปลูก เพื่อนก็เอาให้นะครับ อุโมงค์ต้นไม้ตรงนี้ลมเย็นสบายเลยนะครับ ตอนนี้ อากาศครึ้มๆนะครับ เหมาะกับการทำสวนปลูกต้นไม้ วันนี้ได้ต้นทองกวาว มา ยี่สิบ ต้น ปลูกเสร็จตั้งแต่ หกโมงเช้าแล้วนะครับ เนินดินสูงสุดของสวนผมนะครับ ตอนแรกตรงนี้ก็ตั้งใจที่จะทำให้เป็นสวนผลไม้นะครับ ก็ไม่รอด ก็ตอนนี้ก็ ตั้งใจที่จะทำให้เป็น ไม้ป่า โดยมีต้นทองกวาวนะครับ ปลูกไว้ตรงกลางทุกร่องเลยนะครับ มองมองจากบริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นบริเวณบ้านนะครับ มีต้น กฐินเทพานะครับ ที่สูงสูงหน่อย มาดู บริเวณขันแดนของผมกับ เพื่อนบ้านนะครับ อันนี้เป็นคลอง น้ำเต็มแล้วนะครับ ตรงนี้ น้ำโอเค ถือว่าไม่แห้งนะครับ ริมสุดก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ ก็มีต้นพะยุงนะครับ บางต้นปลูกพร้อมกันก็สูงเข้าไปแล้ว ห้าหก เมตรแล้วนะครับ บางต้นก็ ปลูกใหม่ก็เพียงหนึ่งเมตรก็มีนะครับ ทองกวาววันนี้ก็ลงเพิ่มนะครับ ฝั่งนี้ ต้นไหนตายก็ปลูกทดแทน ใบใหญ่ๆนี่เป็นต้นสักทองนะครับ นึกว่าตายนะครับ ก็มีใบโผล่ขึ้นมา ไม่รู้ปีนี้จะเป็นยังไงนะครับ พอแล้งมาก็ใบแห้งต้นแห้ง พอฝนมาต้นใหม่ก็แตกขึ้นมาอีกนะครับ เป็นวัฏจักรอยู่อย่างนี้แหละนะครับ สำหรับสวนผม มาทุกครั้งผมก็จะถ่ายวิดีโอเก็บไว้ แล้วก็ อัพเข้าไปใน YouTube นะครับ เพื่อแบ่งปันประสบการณ์ แล้วก็เก็บไว้เพื่อดู ความเจริญเติบโตเติบเติบโตของสวนนะครับ ว่า สี่ ปีผ่านไป จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ครบรอบ สี่ ปีแล้วนะครับ ก็ ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่ แต่ก็ต้นไม้ก็ถือว่าติดเยอะแล้วล่ะนะครับ น่าจะติดเยอะ ไม่ใช่ดิ น่าจะตายเยอะกว่าติดนะครับ บริเวณคันแดนของผมกับพี่สาวอีกคนหนึ่งนะครับพี่ไผ่ หลักๆตรงนี้ก็จะเป็นต้นทองกวาวระยะห่างก็ประมาณ ห้าหก เมตรนะครับ ปลูกไว้เดี๋ยวจะพาเดินดูนะครับ ต้นไม้ใบหญ้าเขียวขจีเลย นะครับ หญ้ารกมากนะครับ ผมไม่ได้มาตัดนะครับก็จะมีเฉพาะญาติญาติหรือพี่เขย มาตัดไปให้วัวนะครับ เห็นไหมครับต้นทองกวาวต้นทองกวาวปลูกปีที่แล้วนะครับ สวยสภาพ สภาพโอเค เมื่อคืนผมก็ปักเบ็ดไว้ประมาณยี่สิบคันนะครับ ก็ไม่ได้ปลาสักตัวนะครับมีแต่ปลาหมอมากิน เหยื่อ หายหมดเลยนะครับ ต้นทองกวาว สวยนะครับ นอกจากที่ผมอ่า เดี๋ยวจะหาว่าไม่ได้ปลานะครับมาดูสิ ปลาอะไรมากินนะครับ โอ้ย ปลาหมอนะครับ มากินจิ้งหรีด ติดตัวแรกนะครับของปีนี้ พอจะได้ไปปิ้งไหมนี่ สักสามสี่ตัวสินะครับ ถ้าได้ตัวเดียวก็คงปล่อยนะครับ ต้นทองกวาวปลูกปีที่แล้ว ผมก็ซื้อมาต้นละสิบบาทเองนะครับ เขาก็ติด ตอนแรกก็ใบแห้งๆไป แต่พอโดนฝนได้สองอาทิตย์นะครับใบก็โผล่ขึ้นมาแตกขึ้นมาตอนแรกว่าจะมาตอนแรกผมตั้งใจว่าผมน่าจะได้ปลูกเป็นยี่สิบต้นมั้งแถวนี้ แต่ก็ดูแล้วก็น่าได้ปลูกสิบกว่าต้น อันนี้เป็นต้นที่ผมปลูกขึ้นมาใหม่วันนี้ มีปลาอะไรกินเบ็ดอีกไหม นะครับ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งที่ปลูก คลองตรงนี้ร่องตรงนี้นี่ คิดไม่ออกว่าต้องทำยังไง แต่ตอนนี้ก็ลงทองกวาวไว้แล้วระยะห่างก็ห้าเมตร นะครับ ส่วนตรงนี้ผมตั้งใจที่จะทำเป็นสวนป่านะครับ จะกลับมาอยู่ตอนเกษียณ ก็ เหตุผลหนึ่งที่เลือกต้นทองกวาวนอกจากที่เขาติดง่ายแล้วก็เหมาะกับดินที่นี่แล้วนะครับ ผมมองว่า สักห้าหกปีนะครับ ถ้าทองกวาวเป็นดอกนะครับ ผมว่าบริเวณตรงนี้น่าจะสวยมากเลย ก็จะเป็นทุ่งทองกวาวเลยนะครับ มีทองกวาวนับร้อยต้นเลย ตรงนี้นะครับ ก็รอดูกันต่อไปว่า อีก หกเจ็ด ปีนะครับ สภาพสวนผมต้นทองกวาวที่ปลูกไว้ จะเป็นดอกไหมนะครับ ถ้าเป็นดอกนะอืมณวันนั้นนี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลย นะครับ บริเวณตรงนี้อาจจะทำเป็น ที่ ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติก็ได้นะครับ อันนั้นคืออนาคต นะครับ นอกเหนือจากปลูกต้นไม้ให้ติดแล้วนะครับก็ ยังมีความฝันว่าที่นี่ จะทำอะไรกับเขาบ้างนะครับ มะพร้าวที่ปลูกไว้สิบต้น สี่ปีแล้วนะครับมะพร้าวผม ปลูกพร้อมๆกับขุดใหม่ๆเลย น่าจะไม่โอเคหรอกนะครับมะพร้าวตายไปเยอะนะครับ ต้นไหนเหลือก็เก็บไว้ ต้นไหนตายก็ปลูกทดแทน ทองกวาวต้นนี้ก็สวยนะครับ อากาศกำลังเย็นเลย ไม่ถือว่าร้อนเท่าไหร่นะครับประมาณเกือบสองโมงเนี่ย สดชื่นอยู่นะครับ คันนาตรงกลางนี่พี่เคยว่าจะเอารถมาไถก็ยังไถไม่ได้นะครับ ผมก็ ยังไม่ได้ ขุดต้นไม้มาหมดนะครับ หลักๆก็จะเป็นกฐินเทพาที่ผมยังไม่ขุดมา น่าจะไม่ได้ขุดมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมพามาเดินดู บ่อผมนะครับ อันนี้ต้นตะขบนะครับ มีลูกแล้วก็เป็นอาหารของนกของปลานะครับ ต้นทองกวาวนี่สองเมตรแล้วนะครับที่สวนผมปลูก เห็นไหมครับสวยนะ นี่แหละสาเหตุที่ผมเลือกทองกวาวนะครับ แต่ไม่รู้ว่า ต่อไปเขาจะโค่นไหมนะครับ ฟอร์มเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละไม่ตรงนะครับมี มีกิ่งก้านสาขาเยอะแยะนะครับ ดูท่าวันนี้แล้วก็น่าจะตกมาอีกอยู่นะครับฝน คลิป รอบที่แล้วนะครับที่ผมมาผม ขุด เอาต้นแคบ้านเอ้ยแคนานะครับ จากคันนามาปลูกตรงนี้ ก็ติดนะครับติด สภาพโอเคเลยนะครับ ขุดมาสามต้น โอ้ต้นทองกวาวนะครับต้นอยู่ทองกวาวตรงอยู่คันคลองตัวเร็วมากเลยนะครับ นี่ ส่วนทองกวาวที่อยู่แถวตรงนี้ก็สูงเมตรกว่าๆแล้วนะครับ ดูทองกวาวนะครับ ตัวเร็วตัวเร็วมากเลยต้นนี้ บริเวณเดินผมเดินโดยรอบน่าจะประมาณสัก สองร้อยห้าสิบเมตรนะครับ เพราะว่าความยาวของสวนผมอยู่ที่ประมาณ ร้อยเมตรนะครับ แล้วก็กว้างอยู่ที่ประมาณสักห้าสิบเมตรนี่แหละ นะครับ รวมๆแล้วพื้นที่ของผมตรงนี้ก็คือห้าไร่นะครับ ก็แบ่งเป็น ที่นา หนึ่งไร่นะครับ ที่ทำสวน หนึ่งไร่ แล้วก็ที่ ทำเป็นโคกขึ้นมายกปลูกบ้านบริเวณบ้านก็ รวมๆแล้วก็ไร่หนึ่งแล้วก็เป็นน้ำนะครับ น้ำน่าจะเกือบสองไร่ได้นะครับที่ขุดคลองไว้ อันนี้เป็น กระปะพฤกษ์นะครับ อันนี้ดอกจะสี ขาวๆนะครับ อันนี้เป็นบริเวณ อีกมุมหนึ่งของสวนผมนะครับ ของเราที่ปลูกไว้ปีที่แล้ว ปลูกไว้ สามเมตรกว่าๆเองนะครับ ติดทุกต้นนะครับ มองกลับไปที่บ้านของผมนะครับก็จะเริ่มเห็นมีต้นไม้แล้วล่ะนะครับ เขียวแล้วต้นไม้ผมนะครับ น่าจะรอดแล้วปีนี้ต้นไม้นะครับ โอเคนะครับคลิปวันนี้อาจจะยาวนิดนึงผมพาเดินแบบใจเย็นๆนะครับดูต้นไม้ใบหญ้า ก็ การอัปเดตนะครับโครงการเตรียมสวนก่อนเกษียณ ที่บ้านทุ่งมนนะครับประมาณสี่ปีนะครับ ก็ขอจบการอัปเดตประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับและสวัสดีครับ